อ่ะสวัสดีครับพบกับพี่ตั้มใน Tamtoys Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้โอ้โหมาแล้วนะครับ ทั้งลังนี้เลยนะครับแหมของเข้านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำซีรีส์ ห้า นาทีกับ Beyblade กันนะครับ โดยที่พี่ตั้มจะมาหยิบ หนึ่ง ชิ้นในวันนี้นะครับ เลือกมาจากในกองนี้เลยนะ แล้วมาพูดกันนะครับว่าไอ้หนึ่งชิ้นที่มีเนี่ยนะครับมันมีข้อดีข้อเสียยังไงกันบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ อ่ะหยิบมาก่อนนะครับ หนึ่ง ชิ้นนะ อะไรก็ได้อ่าเป็นกล่องสุ่ม Wyvern gale นะครับ BX ยี่สิบสี่ นะ มากับเพื่อนๆทั้ง ห้า ตัวนะครับ ถ้าใครได้ตัวไหนนะครับ ราคาเป็นยังไงบ้างนะตลาดณปัจจุบันวันนี้นะครับ และข้อดีข้อด้อยด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวคุยกันเลยดีกว่านะครับ ตัวแรกก่อนเลยนะครับ กับนี่เลยนะครับ กล่องนี้นะ Wyvern gale นะครับ กับมังกรในตำนานนะ เป็นมังกรแบบชาวฝรั่งตาชาวตะวันตกนะ ถ้าใครนึกไม่ออกให้นึกถึงหนังแฮร์รี่พอตเตอร์นะ ซึ่งมันเป็นมังกรแบบ มีเขาด้วยครับสองเขาเขาว่าแบบนั้นนะครับ แล้วก็มีปีกนะครับที่เหมือนค้างคาวนะครับ แต่ขนาดใหญ่นะรวมถึงหางที่เหมือนลูกศรนะเขาว่าอย่างนั้นนะสำหรับ Wyvern gale มังกรในตำนานนะครับเขียวมรกตหยกมาเลยนะคือสีเขียวเนี่ยบางคนก็บอกว่าสวยบางคนก็บอกไม่สวยอันนี้แล้วแต่นะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ แต่ว่าสีเขียวเนี่ยเขาไม่ใช่สีเขียวแบบ Night Shield นะครับจะเป็นสีเขียวแบบมรกตนะอ่ามรกตเป็นแบบไหนก็ลองดูแล้วกันนะครับนะอาจจะอ่อนๆไปสักนิดนึงแต่ว่าผลงานของเขาเนี่ยไม่อ่อนดอยเลยนะครับ เข้มข้นดุดันนะครับ ก็ติด top tier เหมือนกันนะนะครับ แล้วก็มากับ ratchet ห้าแปดศูนย์นะ เป็น ratchet ห้าแกนนะครับ แล้วก็ แปดสิบ เนี่ยเป็น ratchet ที่มีความสูงมากทีเดียวนะ ใส่บิดเกียร์บอลนะ ซึ่งบิดเกียร์บอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นบิดถือว่า เป็นบิดตัวใหม่นะครับของ patch นี้นะครับ ถ้าใครเล่นบิดเกียร์บอลได้นะครับก็จะถือว่าเป็นต่อในส่วนของ stamina นะที่สามารถที่จะเข้าไปสู่ เอส ซี Line แล้วก็สามารถที่จะโจมตีได้ด้วยนะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะถึกทนโจมตีได้นะถ้าใครเล่นสาย Wyvern gale ก็ต้องเล่นสไตล์แบบนี้นะข้อดีเขาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ข้อเสียของเขามีอย่างเดียวก็คือแพงนะ <laughs> คือถ้ากล่องสุ่มเปิดมาเป็น number หนึ่งส่วนใหญ่จะขายกันอยู่ที่ณตลาด ตอนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วแต่ร้านนะครับ อ่าส่วนตัวที่สองถัดมานะครับ ก็เป็น Wyvern gale อีกสีหนึ่งนะครับ เป็นมังกรเหลืองทองนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งของ Wyvern gale นะ ก็จะมากับ ratchet สามหกศูนย์ Taper นะครับก็เป็นเหมือนกับสไตล์สายตีนะครับ
สามหกศูนย์ที
ถ้าใครคิดว่าตัวนี้นะครับ มันเหมาะกับสายตีมากกว่านะครับทาง Stock Combo ก็จัดมาให้แบบนี้นะ ซึ่งตัว Wyvern gale ตัวนี้นะครับ ต้องลองเอาไปเล่นดูนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเหมาะกับเป็นสายแบบไหนนะ เพราะ ratchet ที่ให้มาเนี่ยเป็น ratchet แบบเตี้ยใช่ไหมนะสามหกศูนย์เนี่ยมันก็เตี้ยนะ ไม่รู้ว่าเวลาเอาไปตีด้วยด้วย taper เนี่ยมันจะ ตีได้ดีไหมแล้วตีได้นานแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยากให้ทดลองนะ ข้อเสียของเขานะครับในตัวรหัส ศูนย์สอง เนี่ยก็คือว่ามันเป็นบิดกับ ratchet ที่ค่อนข้างจะธรรมดานะ ก็หาได้จากที่อื่นอยู่แล้วนะครับ อย่าง ratchet สามหกศูนย์เนาะก็สามารถที่จะแบบหาจากตัวอื่นได้ง่ายๆครับ ตัว starter ก็มีนะ รวมถึง เจ้าบิด taper ด้วยนะครับนะแต่ถ้ามองว่ามันเป็นอะไหล่เนี่ยก็ถือว่ามันเป็นอะไหล่เสริมได้ครับสำหรับใครที่มีน้อยหรือว่าอะไหล่เซตนี้จะพังแล้วนะครับอ่ะก็เอาไปเสริมทับได้นะครับส่วนข้อดีของเขานะครับ Wyvern gale เหลืองทองตัวนี้นะครับคือราคาเนี่ยมันค่อนข้างจะถูกกว่าตัว rare เนี่ยค่อนข้างมากถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับในตลาดเนี่ยขายกันอยู่เจ็ดถึงแปดร้อยบาทนะครับก็ถูกกว่าครึ่งหนึ่งก็เป็นอะไรที่ สำหรับใครที่อยากจะลองเล่น Wyvern gale เนี่ยมันก็เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับในราคาที่แบบย่อมเยาลงนะแล้วก็ไปหาตัวอาจจะหาตัวบิดนะ มาลองเล่นดูนะครับไม่ว่าจะเป็นบิดเกียร์บอลนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้หายากแล้วนะครับหรือ ratchet ที่เป็น ratchet สูงก็มีเยอะแยะไปนะครับอย่าง ratchet ห้าแปดศูนย์อะไรแบบนี้ก็หาไม่ยากเช่นกันนะครับหรือใครจะโม custom ใหม่ไปเลยนะครับเป็นเล่นสายเตี้ยไปเลยพี่ตั้มว่าก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าในเมืองไทยเราไม่ค่อยได้เล่นนะแล้วก็อย่าลืมนะครับกล่อง Wyvern gale เป็นกล่องสุ่มนะครับใครจะซื้อ Wyvern gale เก็บไว้นะครับก็ซื้อได้เฉพาะกล่องนี้กล่องเดียวนะครับกล่องอื่นไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นราคาประมาณในเมืองไทยแบบนี้ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แรงเหมาะสมกับราคาอยู่ครับตัวที่สามนะก็จะเป็นไนท์แลนด์นะครับรหัสศูนย์สามตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดถ้าไม่นับตัว rare Wyvern gale ทั้งสองตัวนะตัวที่สามเนี่ยพี่ตั้มให้ภาษีดีสุดนะครับเพราะว่าไนท์แลนด์ตัวนี้จะมากับเกียร์บอลนะแล้วก็จะมากับ ratchet สี่หกศูนย์นะจะเป็น ratchet ที่เตี้ยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นสายโจมตีนะแต่ไม่ได้มีอะไรมากนะครับตัวนี้จะดีอยู่ที่เกียร์บอลนะครับแล้วก็ตัว base ของเขานะที่ใครอยากจะเล่นสายที่เป็นแบบ stamina แบบออกโจมตีได้นะครับหรือว่าสาย defense นะที่แบบโจมตีได้สักหน่อยนึงนะครับวิ่งเข้า Extreme Line ได้นะครับตัวนี้ก็น่าจะเหมาะสมนะอ่ะตัวถัดไปนะครับตัวที่สี่นะครับงูฟ้านะครับงูฟ้าคือสีสวยมากนะสำหรับข้อดีนะแล้วก็มีบิด F นะครับที่มานะครับเฉยๆนะกับตัวบิดแฟตนะครับแต่ว่าข้อดีของเขาก็คือนี่เลยนะครับ ratchet ห้าหกศูนย์นะครับเป็น ratchet ห้าแกนในระดับความสูงหกสิบมิลก็เป็นตัวเตี้ยตัวหนึ่งนะครับสายตีนะแต่พี่ตั้มคิดว่าน่าจะเอาไปเป็นอะไหล่ได้ดีนะครับแล้วก็ในส่วนของ base เนี่ยนะครับสีฟ้าสวยงามเลยทีเดียวข้อเสียก็คือมันค่อนข้างสเปะสปะนะครับคืองูเนี่ยพี่ตั้มในความเห็นของพี่ตั้มเนี่ยมันต้องเป็นการเล่นที่สูงสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแนวสไตล์แบบกดหัวนะ นะในส่วนของ base นะแต่ว่าคราวนี้มาแบบเตี้ยเลยนะก็ไม่รู้มันจะ work ไหมแต่ว่าถ้าเอาไปใส่เป็นตัวอะไหล่นี้ได้แน่นอนนะรวมถึง base ที่มาเนี่ยสวยเลยครับไปไปจะไปเปลี่ยนกับงูดำงูทองเหลืองก็ได้นะให้ตั้มว่าสวยอยู่สำหรับใครที่เป็นสายงูนะอ่าถัดมานะครับเป็นสิงโตนะครับมันจูคิงสีแดงใช่ไหมอ่านะใครดูอนิเมะนะครับก็เท่เลยนะครับกับ ท่านราชาของเรานะอ่ะคราวนี้มาเป็นสีแดงนะครับแล้วก็มากับบิด high needle นะครับซึ่งบิด high needle นี่หายากพอสมควรเลยนะตัวนี้ก็มีดีที่เป็นบิด high needle นะแล้วก็มาแบบทรงสูงปรี๊ดเลยนะครับกับสามแปดศูนย์ตัวนี้ก็ถือว่ามีข้อดีสามารถเอาเป็นเอาไปเป็นอะไหล่ได้ด้วยนะอันนี้ดีในส่วนของอะไหล่นะครับแต่ข้อเสียก็คือ base ของตัว สิงโตเขานี่แหละนะครับ base ของเขาก็ จะไม่ค่อยเก่งนักนะครับ น้ำหนักเบาที่สุดแล้วนะครับ ใน Beyblade X ทั้งหมดเลยนะปัจจุบันนะอ่ะถัดมานะครับก็จะเป็นที่พี่ตั้มชอบแซวว่าน้องเกลือใช่ไหมอ่าศูนย์หกนะครับสีม่วงกับวิสาดแอโร่นะครับแต่คราวนี้ไม่เกลือแล้วนะครับมากับนี่เลยบิดเกียร์บอลนะซึ่งค่อนข้างดีมากๆนะครับอ่าพี่ตั้มพูดข้ามไปนิดนึงในเรื่องของราคาท้องตลาดนะครับตัวที่ราคา ในสี่ตัวนี้นะครับราคาจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ตัวที่แพงที่สุดจะเป็นตัวไนแลนด์นะครับแล้วก็ตัววิสาดแอโร่นะครับเพราะว่ามากับเกียร์บอลนั่นเองนะส่วนตัวที่ถูกที่สุดในชุดนี้ก็จะเป็นตัวงูฟ้ากับสิงโตแดงนั่นเองนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อดีข้อเสียในชุด BX ยี่สิบสี่ นะครับไปแล้วนะครับก็ฝากร้านพี่ตั้มไว้ด้วยนะครับไม่ได้ขายเฉพาะ Beyblade นะครับเราขายมิตรภาพด้วยไปแล้วครับสวัสดีครับ